สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดิฉันจะมารีวิววิธีทำโดมินหมี่อีกหนึ่งรสชาติให้ดูกันค่ะ รสชาติที่จะมารีวิวให้ดูวันนี้ก็คือรสเกี๊ยวกรอบ ก็จะมีเกี๊ยวกรอบจริงๆให้มาในซองด้วยนะคะ ในซองก็จะประกอบไปด้วยเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงทั้งหมดก็จะมีให้มาทั้งหมด 5 ซอง ส่วนซองสีเงินๆซองที่ใหญ่ที่สุดนี้ก็คือเกี๊ยวกรอบไว้ใส่ตอนสุดท้ายค่ะ ให้เราเทซองเครื่องปรุงทั้งหมดใส่ลงในชามก่อนนะคะ จากนั้นเราก็นำเส้นบะหมี่นี้ไปต้มกันค่ะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อน จากนั้นเราก็ใส่เส้นบะหมี่ลงไปต้ม วิธีต้มเส้นบะหมี่ยี่ห้อนี้ให้เหนียวนุ่มนะคะ เราจะใช้เวลาต้ม 2 นาที 30 วินาที หรือไม่เกิน 2 นาที 45 วินาทีค่ะ พอเราต้มเส้นบะหมี่ครบเวลาแล้วเราก็สะเด็ดน้ำเอาเส้นใส่ชามค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าคนให้เข้ากันกับเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ พอคนเข้ากันดีเราก็จัดใส่จาน โรยหน้าด้วยต้นหอมหั่นท่อนเล็กน้อย ผักชี แล้วก็เติมโปรตีนด้วยไข่ต้มหรือจะเป็นไข่ดาวก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็นำเกี๊ยวกรอบนะคะ ซองสุดท้ายเทลงไป เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วค่ะสำหรับโดมินหมี่รสเกี๊ยวกรอบ เพื่อนๆสามารถหาซื้อโดมินหมี่รสเกี๊ยวกรอบนี้ได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ